ค่ะ
ทีนี้อาจารย์โทรบอกให้ไปปรึกษากับอัยการที่จังหวัดนั่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาว่าไง
ป้าก็ไปมาแล้ว พอไปมาแล้วป้าได้รับคำตอบบอกว่า มันยากอะป้า เพราะมันเป็นนายทุนเนี่ยเขาพูดแบบเนี้ย
เออ
แล้วทีนี้เขาจะปัดให้ป้ากลับบ้านเขาบอกว่าป้ากลับไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมโทรตอบ
ตก ครับ
แต่7 วันแล้วเขาก็ไม่เคยโทรมาถามมาเรื่อยอะไรอีกเลยอะค่ะ
เหรอ
อืม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวป้าติดตามรายการไปต่อนะครับว่า
ค่ะ
อาจารย์ประเมศมาเมื่อไหร่แล้วโทรศัพท์เข้ามาเลย ไปติดต่อกับอัยการใช่ไหมฮะสำนักงานอัยการเขาบอกว่า ทะเลาะกันในทุนนี่เป็นเรื่องยาก
ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยอัยการเขาบอกว่ามันยากอะป้า เพราะเขาเป็นนายทุนด้วย
อืม ครับ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าป้ากลับไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมโทรกลับเขาว่าอย่างเงี้ย
แต่ ครับ ประเด็นของเราคือถามว่ากฎหมายบังคับได้ไหมทำได้ไหม มันก็น่าจะชัดว่าตามกฎหมายเนี่ยป้ามีสิทธิ์ทำได้
เขา ไม่ตอบอะค่ะเขาได้แต่บอกว่า ป้า เอาเอกสารไปให้เขาดูด้วยนะ
ครับ ก็ป้ามีสิทธิ์ทำได้ไง เพราะว่าที่ข้างเคียงมาถมที่ทำให้เราเกิดปัญหาเกิดความเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถใช้สิทธิ์ปกป้องสิทธิ์ของเราได้ เพราะฉะนั้นหน่วยงานของอัยการเราไปขอความช่วยเหลือ ให้ช่วยเหลือประชาชนเนี่ย ไม่ได้ตอบปฏิเสธว่าตามกฎหมายทำไม่ได้นะฮะตอนนี้ตอบปฏิเสธว่า ช่วยมันจะสู้ยากเป็นเรื่องยากเพราะว่าทะเลาะกันในทุน
จ้ะ
ก็เดี๋ยวอัยการปรเมศมาเข้าสายเมื่อไหร่เนี่ยป้าโทรมาประสานกับอัยการปรเมศอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะจ้ะ
หรือจะฝากเบอร์ไว้หลังไมค์ก็ได้นะครับทางเจ้าที่อาจจะรับไว้ เดี๋ยวอาจารย์
คือเบอร์ฝากไว้
จะได้ฝากต่ออาจารย์ปรเมศให้
หลายครั้งแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เจ้าที่จดไว้ของป้าบุญชูเนี่ยจดไว้แล้วเดี๋ยวฝากเบอร์ให้อาจารย์ปรเมศด้วย
ค่ะ
จ้ะ
อาจารย์ประเมศนี่จะมาเป็นวิทยากรรับเชิญของเราประมาณวันพฤหัสบดีนะคะ
จ้ะ
ทุกๆวันพฤหัสบดีแต่วันนี้
คือปกติมาวันนี้ครับแต่วันนี้ ติดภารกิจ
ค่ะ ก็เลยวันนี้ท่านอาจารย์สมบัติก็เลยมาแทนนะคะ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ยังไงลองติดตามรายการตีฆ้องร้องป่าวเรานะคะ คุณบุญชูค่ะ
จ้าจ้า
ครับ
สวัสดี
จ้า
ครับ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
ก็แปลว่า
ค่ะ
ของคุณป้ายังทำได้อยู่ที่ข้างเคียงจะมาถมที่ให้น้ำไหลมาลงที่เราเนี่ยเดือดร้อนเราก็สามารถจะปกป้องสิทธิ์ของเราได้
ค่ะ ค่ะ
โดยการอาศัยสิทธิ์ทางกฎหมายฟ้องศาลให้สั่งระงับการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยทำได้หมดถ้าเกิดความเสียหายก็เรียกค่าเสียหายได้
แต่ป้าบุญชูไปหลายที่แล้ว
แต่ตอนนี้ไปหาอัยการเนี่ย อัยการไม่ได้ปฏิเสธไม่ทำถามว่ายุ่งไหมยุ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อีกช่องทางหนึ่งที่ป้าบุญชูจะทำได้ก็คือว่าถ้าไม่ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยคุณป้าติดต่อทนายความแล้วฟ้องเอง ก็ทำได้อันนี้คือใช้สิทธิ์ของเราโดยตรง
ค่ะ
แต่ว่าคำตอบสักครู่ที่อัยการบอกตอบมาสักครู่เนี่ยคือฟังแล้วคงต้องให้ท่านอัยการปรเมศช่วยดูว่าเอ๊ะคำตอบนี้ถูกไหมนะฮะ เผื่อ
นะคะ
คำตอบไม่ถูกก็ได้กำชับกำชาลงไปให้ดำเนินการต่อ
ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวรอสายคุณผู้ชมมาจากทางบ้านนะคะ
ครับ
ช่วงที่รอเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเดือดร้อนเหมือนกัน
ครับ
บอกว่า มีคุณผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ก็คือขับรถกลับบ้านนี่แหละประมาณเย็นๆเขาก็ยอมรับว่าขับรถด้วยความเร็วประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
อ๋อ 120
ก็ ค่ะก็วิ่งอยู่ประมาณเลนขวานี่แหละแล้วก็พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นทางโค้งพอดีอยู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งแซงเข้ามาออกจากเลนมอเตอร์ไซค์มาปาดข้างหน้า แล้วเขาก็เกิดชนกัน
อืม ครับ
นะคะคือออกเขาบอกว่าออกมากระทันหันนี่แหละ
ครับ
แล้วก็จนมีผู้ที่เสียชีวิต2รายด้วยกัน
อืม
แล้วก็ทาง คุณคนที่ร้องเรียนมาเนี่ยนะคะคือมาสอบถามอาจารย์เนี่ยก็อยากจะมาฝากถามว่า
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกผิดเพราะมีผู้ที่เสียชีวิตก็เลยรับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยผิด
ครับ อืม
แล้วก็ประกันพรบเนี่ยก็จ่ายให้ศพละ 500,000 บาท
ครับ
ส่วนตัวของคุณคนนี้เนี่ยก็จ่ายไปให้ศพละ 30,000 บาท
อืม
ก็ตกลงกันได้แต่ปัญหาเนี่ยบอกว่ามาเกิดเอาทีหลังค่ะอาจารย์เพราะว่าด้วยความที่คุณคนนี้เนี่ยมีรายได้น้อยบวกกับภาระค่าผ่อนรถค่าเช่าบ้านแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน
ครับ
ก็บอกว่า เขาขอมา 60,000 คือจะขอจากที่
เขาขอนี่ใครขอ
เขาบอกว่าจะจ่ายให้กับผู้ที่เสียหายนะคะญาติของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ญาติของผู้เสียชีวิตครับ
ศพละ 30,000 คือ2 ศพก็เป็น
ครับ
60,000 ใช่ไหมคะ
อืม
คุณคนนี้เนี่ยก็ขอผ่อนเดือนละ
ครับ
10,000 บาทแต่อีกฝ่ายบอกไม่ยอมใช่ค่ะ6
ก็ 6 เดือน อืม
เดือนแต่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ยอมก็บอกจะเอาทั้งก้อน
ครับ ครับ
คุณคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยไม่มีแล้วก็เจรจาอยู่สักพักก็ตกลงผ่อนเดือนละ 20,000 ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ารายได้ของคุณคนนี้เนี่ยตกเดือนละหมื่นกว่าๆแต่รายจ่ายเนี่ย30,000
ครับ
กว่าก็บอกจนปัญญาแล้วจริงๆ
อืม อืม
ก็ไม่รู้จะยังไงเพราะว่าบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไป ถึงโรงพักก็จบแล้วที่โรงพักนะคะแต่เมื่อมีคนตายเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องขึ้นศาลนี่เป็นกระบวนการหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์พอขึ้นศาลปุ๊บก็เลยอยากจะถามว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนคำรับสารภาพใหม่ในศาลจะได้ไหม
ครับ ใช่เพราะนั้น ครับ
เอาแบบเล่าความจริงให้ศาลฟังว่าในกรณีที่เกิดเหตุแบบนั้นมอเตอร์ไซค์ออกมาจากเลนมอเตอร์ไซค์เองแล้วก็มาปาดหน้าเขาในทางโค้งเนี่ย
ครับ
เรื่องของความผิดต่างๆนานาเนี่ยจริงๆเขาก็บอกว่าก็อยากจะ คือให้อยู่แล้วแต่จริงๆอยากจะแค่ตกลงกันว่าขอเป็นเดือนละ 10,000 บาทนี่แหละ 6 เดือนแต่เขาเองก็ไม่ยอม
ครับ ครับ ก็ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันจะมีข้อเท็จจริงเริ่มต้นมาจากเรื่อง ความผิดทางอาญา
ค่ะ
คือตัวผู้ถามเองเนี่ยเขาก็ขับรถมาด้วยความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
อันนี้ต้องถือว่าขับเร็วกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด เพราะฉะนั้นการที่ขับเร็วกว่าที่อัตรากฎหมายกำหนดอันนี้ถือว่าทำผิดกฎหมายแล้วล่ะผิดพรบจราจร
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีความประมาทในเบื้องต้นคือขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายให้กำหนดเอาไว้
อืม
ถ้าถูกจับได้โดยไม่เกิดเหตุอะไรก็จะมีความผิดถูกปรับ
ค่ะ
แต่วันนี้ปรากฏว่าพอแกขับมาด้วยความเร็วสูงก็จริงแต่ถูกจักรยานยนต์นี่ปาดหน้านะครับออกมาอย่าง
ค่ะ
ในช่องทางปาดออกมาอย่างกระชั้นชิดใช่ไหม
ค่ะ
หักรถ ห้ามล้อไม่ทันก็เลยเฉี่ยวชนกันพอเฉี่ยวชนกันเนี่ยจักรยานยนต์เสียชีวิต2คน
ค่ะ
ก็ ตรงเนี้ยถามว่าถ้าขับรถความเร็วสูงแล้วไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยคนขับรถเนี่ยผิดหรือเปล่า รถยนต์นี่ผิดหรือเปล่าก่อน
อืม ค่ะ
คำตอบเนี่ยถ้าขับเกินกว่า 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยข้อสันนิษฐานก็คือประมาทด้วย
ขับรถเร็วด้วยเหมือนกัน
มีความผิดด้วยขับรถเร็วคือถ้าขับไม่เร็วอาจจะเบรกได้ไงเพราะขับ
ค่ะ ค่ะ
120 กิโลเมตรเนี่ยปฏิเสธยากแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อืม ค่ะ
แต่ถามว่าตัว คนที่ขับรถปาดหน้าเนี่ย เขามีส่วนร่วมที่ทำให้เกิดความเสียหายตรงนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาออกมาจาก
อืม
ด้านข้างทางออกมาในระยะกระชั้นชิดเนี่ย
ค่ะ
ก็มีส่วนที่ผิดด้วยในความประมาท แต่เมื่อถึงแก่ความตายเข้าไปในส่วนของคนขับรถยนต์เนี่ยก็ได้ให้การรับสารภาพ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตกลงชดใช้ค่าเสียหายไป การที่รับสารภาพเนี่ยทำให้บริษัทประกันรถยนต์
ค่ะ
จ่ายค่าเสียหายให้กับตัว ผู้ตายทั้งสองคน
อืม
ข้อเท็จจริงตัวนี้เมื่อไปตกลงรับสารภาพตำรวจก็จะทำบันทึกและเซ็นรับสารภาพไว้
ค่ะ
นั้นเมื่อรับสารภาพเสร็จ ข้อหาในคดีอาญา ประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยตรงนี้ไม่จบต้องถูกส่งดำเนินคดีที่ชั้นศาลต่อไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อส่งคดีดำเนินคดีชั้นศาลเนี่ย ศาลก็จะดูว่าการที่ขับรถ ประมาทให้คนตายเนี่ย ได้มีการเจรจาตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันจนเป็นที่พอใจกันหรือยัง
ค่ะ
วันนี้เจรจากันเหมือนจบเป็นที่พอใจแล้ว เพียงแต่ติดขัดตรงที่จะมีการจ่ายเงินส่วนที่เหลือต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุยกับผู้เสียหายได้ผู้เสียหายพอใจ
ค่ะ
ผู้เสียหายก็จะไปแถลงต่อศาลว่าเรื่องนี้ นอกจากบริษัทประกันได้จ่ายแล้วตัวผู้เสียหายเองยังได้แสดงความรับผิดชอบโดยการจ่ายค่าชดเชยค่าเสียหายนี้เพิ่มเติมนะครับก็ถ้าตกลงกันอย่างนี้ถ้าผู้เสียหายพอใจแถลงอย่างนี้ศาลก็อาจจะรอลงอาญาได้หรือกำหนดโทษสถานเบา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ทุกอย่างมันจบกันได้ด้วยดีนะครับ
ค่ะ
แต่มันวันนี้มาติดขัดนิดนึงว่า พอเรื่องคดีอาญาจะไปถึงศาล
ค่ะ
ทางตัวญาติของผู้ตายเกิด ตั้งเงื่อนไขใหม่ละว่า
อยากจะได้เงินก้อน
60,000 บาทเนี่ยที่ตกลงชดใช้เอาละรับได้ตามนั้นจะไม่เรียกเพิ่มเพราะตกลงกันเรียบร้อยแล้วบันทึกกันแล้วตัวเลขคงเปลี่ยนไม่ได้แต่เงิน
ค่ะ ค่ะ
60,000 เนี่ย ทางจำเลยก็มีความจำเป็นเหมือนกันมีปัญหาเหมือนกันคือหาเงิน 60,000 มาจ่ายไม่ได้เพราะฉะนั้นอยากจะขอผ่อนชำระ
ค่ะ อื
ตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นที่จะต้อง
ม
มีการเจรจากันต่อไปถ้ายุติกันได้ไปแถลงศาลเรื่องก็จะจบอย่างที่ว่าแต่ถ้ายุติกันไม่ได้ตอนนี้สิ่งที่ผู้ถามถามบอกว่าแล้วท่านจะพูดความจริงต่อศาลดีไหมคำตอบคือต้องพูดความจริงกับศาลครับ
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ต้องพูดความจริงอยู่แล้ว
เล่าให้ท่านฟังและท่านจะช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเสียหายออกมาว่าตกลงค่าเสียหายนี้จะทำอย่างไรแล้วศาลเองนี่อาจจะรอคดีไว้ก็ได้นะครับ
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ระหว่างที่เจรจากันเพื่อจะมีการจ่ายค่าเสียหายให้ก่อนที่ศาลจะตัดสินเนี่ย ศาลก็จะให้โอกาสในการเลื่อนคดีไป
ค่ะ
นั้นการเลื่อนคดีไปเนี่ยอาจจะแลกเปลี่ยนด้วยการที่ทางตัว ฝ่ายคนขับรถเนี่ยจะต้องรับสารภาพในคดีแล้วรับสารภาพศาลจะนัดฟังคำพิพากษาครับ
อืม ค่ะ
และด้านหนึ่งอาจจะส่งไป ตรวจสอบประวัติของตัวคนขับว่าเคยกระทำความผิดอะไรไหม
ค่ะ
ระหว่างนี้ให้ผ่อนชำระไป ถ้าตกลงได้นะฮะอาจจะ6
อืม
เดือนบอกยาวไปเป็น3 เดือนหรือ3 ครั้งได้ไหมครั้งละ 20,000 นั้นก็มาเจอกันในแต่ละครั้งพอจ่ายศาลก็จะเลื่อนให้จ่ายอีกศาลก็เลื่อนให้จ่ายครบ
ค่ะ อืม ค่ะ
60,000 ปุ๊บศาลบอกว่าทุกอย่างจบตามนั้น
ค่ะ
ศาลก็จะพิพากษาให้คดีก็จะจบกันด้วยดี
อืม
นะครับแต่ถ้าค่าเสียหายตกลงกันไม่ได้เลยเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นดุลพินิจของศาลนะครับ
ค่ะ
ศาลอาจจะมองว่า ตัวจำเลยเองเนี่ยผิดแล้วยังไม่ดิ้นรนยังไม่หาเงินก้อนมาจ่ายซะให้จบเพราะทางญาติผู้ตายเขาก็เดือดร้อนเขาต้องใช้เงินก้อนเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งศาลอาจจะมองว่า จ่ายไปศพละ500,000 2 ศพก็ล้านหนึ่งแล้ว ใช่ไหมครับแล้วเงิน
ค่ะ
60,000 เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาก็รับนะไม่ใช่เขาไม่รับแต่เขาทำงานแค่เดือนละหมื่นกว่าเพราะนั้นหากให้คนเดือนละหมื่นนี่ก็แย่แล้วไอ้กว่านี่ก็ทำให้เขาอยู่
แล้วจะเอาที่ไหนไปให้อีก20,000
ลำบากแล้ว ใช่แล้วจะหาได้ยังไงเพราะนั้นเขาพยายามหามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาพยายามถึงที่สุดแล้วเขาหามาจ่ายไม่ได้แต่เขาแสดงความรับผิดชอบตลอดศาลอาจจะกำหนดโทษสถานเบาโดยเรื่องค่าเสียหายไปว่ากล่าวกันเองต่างหากเป็นอีกคดีหนึ่งก็ได้
ค่ะ อ๋อแต่ยังไงก็ต้องไปพูดความจริงกับศาลอยู่แล้วแล้วก็ให้ศาลวิเคราะห์เองนะคะว่าเรื่องของการ
ถูกต้อง ใช่ครับ
แสดงความรับผิดชอบในการจ่ายค่าใช้จ่ายไปจะผ่อนได้ยังไงหรือเปล่า
เพราะนั้นไปถึงศาลเนี่ย ควรจะถอยคนละก้าวและเดินหน้าเข้าหากัน
ค่ะ
ถ้าต่างคนต่างยืนอยู่คนละจุดไม่เดินหน้าเข้าหากันนะครับ
ค่ะ
ไม่สมานฉันท์กันไม่ปรองดองกันเนี่ย ศาลก็จะใช้ดุลพินิจของศาลอย่างเต็มที่เหมือนกัน
เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของ ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของกฎหมายนะคะที่ฝากมาถามอาจารย์นะคะแต่คุณผู้ชมยังสามารถกดเบอร์โทรศัพท์มาที่
ครับ
023383837-9 นะคะมาปรึกษากันสดๆที่หน้าไมค์ตรงนี้กับอาจารย์สมบัติได้นะคะช่วงหน้าค่ะแต่ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่กันก่อนค่ะ
ครับ